สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราพามาชมวิธีการปลูกผักสวนครัวในช่วงฤดูร้อนเราจะปลูกอย่างไรให้ ต้นเขางามและรอดอย่าง 100% ค่ะ เพราะว่าการดูแลผักในช่วงฤดูร้อนก็จะยากมากเลยค่ะ นอกจากแดดจะแรงแล้วแมลงก็จะเยอะด้วยค่ะ นี่คือผักอีกชนิดหนึ่งที่ปลูกยากมากเลยค่ะ ในช่วงฤดูร้อนค่ะ นั่นก็คือผักชีค่ะ แต่ว่าเราจำเป็นที่จะต้องใช้ในครัวเรือนอยู่เป็นประจำค่ะ ถ้าเราไปซื้อผักในช่วงนี้ก็จะแพงมากเลยค่ะ เพราะปลูกได้กินยากค่ะ เราจึงปลูกไว้กินเองค่ะ วันนี้เราก็จะปลูกผักชี แบบใส่กระถางไว้กินเองในช่วงฤดูร้อนค่ะ ส่วนการผสมดินเราจะผสมดินเหมือนกับในแปลงเลยค่ะ คือเราเตรียมดินร่วนมา1กระถางค่ะ เราจะโรยด้วยขุยมะพร้าวค่ะ ขุยมะพร้าวเขาก็จะช่วยดูดและอมน้ำได้เป็นอย่างดีค่ะ และเราจะตามด้วยปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกเขาก็จะเป็นสารอาหารให้กับต้นผักชีได้กินค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะรดน้ำตามค่ะ เราจะรดให้ชุ่มเลยค่ะ เราก็จะนำเมล็ดเขาลงไปโรยเลยค่ะ เราปลูกในกระถางก็จะสะดวกสบายในการดูแลในช่วงนี้เป็นอย่างมากค่ะ เพราะเราสามารถควบคุมน้ำได้เป็นอย่างดีค่ะ เพราะช่วงนี้น้ำก็จะแห้งเร็วเป็นอย่างมากเลยค่ะ เราจะนำหญ้าแห้งหรือฟางมาคลุมหน้าดินเอาไว้ค่ะ เวลาที่เรารดน้ำเขาก็จะช่วยดูดอมน้ำทำให้น้ำนั้นแห้งช้าลงค่ะ และจะช่วยให้ผักชีของเรางอกเร็วด้วยค่ะ ช่วงที่มีอากาศร้อนๆเราก็จะ ไปวางไว้ในที่ร่มค่ะ เราไม่ควรนำเขาไปวางไว้กลางแจ้งค่ะ จะทำให้เขา งอกช้าลงค่ะ หรือว่าไม่งอกเลยค่ะ ส่วนกระถางเราก็จะเลือกกระถางที่มีทรงค่อนข้างจะสูงค่ะ เพราะรากผักชีก็จะยาวค่ะ ถ้าเราใช้กระถางทรงสั้นๆ รากเขาก็จะหงิกและงอค่ะ รากเขาจะไม่ใหญ่ด้วยค่ะ ส่วนการรดน้ำเราก็จะรดน้ำเขาเช้าและเย็นเลยค่ะ ในช่วงฤดูร้อนค่ะ และเราจะมีการให้ฮอร์โมนเขาด้วยค่ะ ฮอร์โมนเราก็จะหาง่ายๆและที่เราทำเองค่ะ ช่วงนี้ผักชีเขาก็จะมีใบเล็กค่ะ เขาจะไม่เหมือนผักชีในช่วงฤดูฝนเลยค่ะ เราจึงจะต้องรดน้ำและให้ฮอร์โมนเขาอยู่เป็นประจำค่ะ นี่คือเคล็ดลับปลูกผักชีในช่วงฤดูร้อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ